ส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อเอ่อ TikTok ของคนดังๆก็จะถูกดูดไปลงทุกที่หมดนั่นแหละแล้วเราก็ไม่ได้ไปตามล้างตามเช็ดหรอกทุกคนสามารถในการที่จะดูดไปลงได้ตามสบายใจถ้าเกิดมีเวลาว่างนักก็ดูดไปได้ไม่ตามล้างตามเช็ดไม่ตามเก็บอะไรทั้งสิ้นและที่สำคัญถ้าเกิดใครดูดนะคะอย่างถูกจ้องเนี่ยคือดูดหน้าดร.มัลลิกาตอนที่อุ้ย sleeping mask ดีมากเลยนะคะแล้วดูดช่วงนี้ไปเลยเออเนี่ยฉันขายอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทลดจากไปแล้วเก้าสิบแล้วนะสามารถที่จะไปปักตะกร้าได้เลยนะทุกคนและตัวนี้ทุกคนใช้แล้วมันดีมากนี่คือ sleeping mask ดร.มัลลิกาค่ะซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องแต่ถ้าหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะจัดซื้อไปเลยนะคะทุกคนแล้วเธอก็ดูดช่วงนี้แหละจากนั้นก็เอาไปลงใน TikTok ตัวเองจากนั้นก็ปักตะกร้ามาที่ร้านดร.มัลลิกาช็อปจากนั้นปุ๊บเวลาเธอถูกถ้าเธอมีคนมาซื้อผ่านหน้าเธอมีคนบังเอิญเห็นที่เธอที่เธอโพสต์ใช่ไหมแล้วมีคนเห็นแล้วก็ซื้อจากตะกร้านั้นเธอรู้ไหมเธอได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีหนึ่งกระปุกเจ็ดร้อยเก้าสิบปรากฏมีคนซื้อหนึ่งกระปุกจากเธอโพสต์เธอก็ได้ไปเลยเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วถ้าเกิดเธอขายได้เป็นพันๆกระปุกเธอจะได้เงินเท่าไหร่ลองคิดสิคะลองคิดเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการสร้างอาชีพเขาเรียกว่า affiliate หรือเขาเรียกว่านายหน้าใน TikTok ซึ่งเทรนด์กำลังมาและมานานแล้วถ้าเกิดเนี่ยเชยแล้วไม่ได้ทำแสดงว่าพวกเธอเนี่ยเสียโอกาสไปปี้ๆเลยอันเนื่องมาจากว่าตอนนี้เขาหาเงินกลางอากาศกันหมดแล้วเข้าใจหรือยังหาเงินกลางอากาศเหมือนกับดร.มัลลิกาช้อปปิ้งกลางอากาศอย่างเงี้ยไม่มีแล้วที่จะเข้าไปเซ็นทรัลพัดลมอะไรอีกไม่มีไม่มีแล้วนอกจากเซเว่นหน้าปากซอยไปซื้อนะคะซาลาเปากับขนมจีบเท่านั้นแหละที่เหลือในเซเว่นดร.มัลลิกามีขายหมดปักตะกร้าไปแล้วรวยไปกับดร.มัลลิกาจัดไปค่ะพวกเธอทุกคนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ต้องเป็นกังวลเพราะดร.มัลลิกา สิบเปอร์เซ็นต์ อัตโนมัติโดยที่ไปตลอดชีวิตจนกว่าพวกมือจะตุยแล้วอันไหนก็ตามแต่ดร.มัลลิกา present ตัวไหนของดร.มัลลิกาเธอดูดไปเลยดูดไปแล้วก็ลงดูดไปแล้วลงแล้วก็ปักตะกร้ามาปักตะกร้ามานั่นแหละเธอจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เธอไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเธอรู้ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเธอจะได้เยอะเท่าๆกับดาราเลยนะเลิศสแมนแตนแอนแอนมันตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นนี่แหละเขาเรียกว่าคนหน้าเด็กและคนสวยเนี่ยเขาจึงรู้ว่าจะประทินผิวด้วยอะไรดูแลผิวด้วยอะไรไม่ใช่ว่าผิวหยาบผิวช้าผิวหน้าผิวด้านด้านเหมือนอะไรบ้านเหมือนอีคุณหนูอ่ะโอ้จนกว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองทำผิดอะไรแม่งจนป่านนี้ไปนั่งร้องไห้ล้างชามให้กับผัวอยู่ที่บ้านยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันทำผิดอะไรสารอ่านชัดขนาดนั้นตัวมันยังนั่งร้องไห้อีพี่สาวยังมานั่งอวยยศอยู่เลยว่าพี่สาวอีพี่สาวยังมาโพสต์อวยยศแบบว่านายกในดวงใจดวงใจพ่อมึงนะเซดวงใจพ่อมึงนะเซดวงใจพ่อมึงนะเซอีนี่ มึงเนี่ยสมควรที่จะต้องลาออกตั้งแต่วันแรกที่คลิปหลุด และมึงเนี่ยไม่ควรจะอหังกามึงเนี่ยไม่ควรที่จะต้องมาอวดดีอวดเก่ง อวดในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตกใส่หัวไม่ตีนเสือกบริหารจัดการไม่เป็นไปอ้อยต้อยตีวิทย์กับผู้นำข้างบ้านเอาความลับไปบอกเขาหมดเขาเรียกว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงจนป่านนี้ยังไม่รู้ตัวอีกว่าตัวเองมีความผิดอะไรมีความร้ายแรงอะไรมึงต้องรู้ตัวก่อนก่อนที่มึงจะเดินไปข้างหน้ามึงต้องรู้ตัวก่อนรู้ตัวก่อนถ้าไม่รู้จะอ่านยังไงศาลอ่านสามชั่วโมงแต่กูก็รู้ว่าสามชั่วโมงมึงคงไม่ฟังศาลหรอกแต่สรุปสุดท้ายที่ศาลบอกว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงมึงเอาสรุปสั้นๆแค่ว่าคุณเนี่ยผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเอาตรงนี้เอาแค่นี้ไม่มีใครแกล้งมึงทุกอย่างเป็นเพราะมึงทำตัวเองทั้งสิ้นเลยแล้วถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั้นเนี่ยมันเนี่ยเสียหายต่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไรอีกแล้วมึงก็ยังจะเอาทายาทอสูรเนี่ยอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีของนอมินีพ่องอีกพยายามจะจัดตั้งรัฐบาลโดยไปหัวกันกับธนาทวยอีกตอนนี้พ่องสตรไปหัวกับธนาทวยให้ธนาทวยไปเอาเนี่ยอีสสเสื้อส้มเน่าเนี่ยมาบวกกันกับนะครับเพื่อพวกข้อควายข้อควายกับส้มเน่าจะมารวมตัวกันพ่อของอีสตรเนี่ยมันก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเอาคอกส้มมาบวกกันกับคอกของคอกควายคอกส้มกับคอกควายจะรวมตัวกันเอามึงชิบหายทีนี้จะได้เน่ากันทั้งคอกละมึงผสมพันธุ์กันตอนนี้สตรกำลังจะเอาเสื้อส้มมาผสมกับคอกควายนั่นแหละทั้งหมดก็จะกลายเป็นนอมินีของสตรและเจ๊สมอีกต่อไปวันนี้บรรดาพวกจตุพรจตุพันธ์อะไรต่างๆอัญชลีพงษ์อัญชลีพรต่างๆรวมทั้งอัญชลีไพลีลักษณ์อะไรต่างๆพวกอัญชลีเนี่ยแล้วก็เนี่ยเขาเลยไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันนี้ประมาณหลังเที่ยงเวลานี้แหละเวลาที่ดร.มัลลิกากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยทุกคนว่างก็ไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ใช่ไหมล่ะเขาจะมีการประกาศหกข้อหกข้อคือหนึ่งเขาต่อต้านไม่เอาชัยเกษมซึ่งเป็นนอมินีของทักษิณแซ่อวยมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ฉะนั้นเรื่องปัญหากัมพูชาจะไม่จบ และไม่ฉะนั้นกัมพูชามันก็จะต้องบีบไข่ต่ออันที่สองเขาต่อต้านไม่ให้เอาเนี่ย Entertainment Complex ซึ่งเป็นคาสิโนเนี่ยเข้าสภาไม่ว่ามึงจะแอบเอาเข้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ในสภาชุดนี้ถึงแม้ว่ามึงจะเว้นไว้แต่มึงก็จะเอาเข้าอยู่ดีอันที่สามเขาต่อต้านกรณีฮับดิจิตอลซึ่งเป็นกฎหมายที่กำลังร่างอยู่ในอยู่ในกฤษฎีกาแล้วมึงก็พยายามในการที่จะให้ผัวมึงเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับฮับดิจิตอลให้ได้ฮับดิจิตอลเนี่ยบริษัทของใครนะที่มันเกี่ยวข้องกับกรณีที่จะให้เงินสกุลดิจิตอลเนี่ยมาเป็นฮับในประเทศไทยและให้ประเทศไทยเป็นฮับของเอเชียเอาอีชิบหายขนาดประเทศจีนเขาใหญ่ขนาดนี้เขายังไม่ทำเลยอีนี่มันจะกลายเป็นสถานที่ฟอกเงินฟอกยิ่งกว่าและเลวร้ายยิ่งกว่าการเป็นเขมรเป็นสถานที่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็นี่ประเทศไทยนี่แหละที่จะเป็นกลายเป็นสถานที่ที่มีแต่โจรเนี่ยครองเมืองอยู่ในประเทศกูและจากนั้นพวกมาเฟียทั่วโลกต่างๆก็จะมาที่นี่เพื่ออะไรเพื่อฟอกเงินอีควายอีง่าวเอาประเทศชาติเป็นสถานที่ฟอกเงิน ข้อที่สี่ก็จะต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ซะไม่เช่นนั้นมามันจะกลายเป็นเสียเปรียบขแมเพราะว่า เอ็ม โอ ยู นี้เนี่ยผลิตมาตั้งแต่สมัยทักษิณแซ่อวยกำลังเนี่ยนะคะเดินอวยยศตัวเองเมื่อปีสี่สี่เพราะฉะนั้นเนี่ยยกเลิกมันซะส่วนข้อที่ห้าข้อที่หกไปฟังนะอัญชลีไพลีลักษณ์เขาจะประกาศที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใครว่างเธอเอาโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็เธอไปยืนฟังอยู่ที่นู่นเลยนะอย่าไปกล่าวหาว่าพวกขยะเขาจะไปประท้วงอีกแล้วอย่าไปกล่าวหาเพราะว่าอย่างไรก็ตามแต่อีพวกเสื้อแดงข้อควายนะคะห้าบาทสิบบาทก็เอามึงก็เคยเผาบ้านเผาเมืองเหมือนกันมึงก็เป็นขยะกองสกปรกเหมือนกันมึงเนี่ยนอกจากเป็นขยะแล้วนะเสื้อแดงมึงก็ยังเป็นลูกกะโหลกของมันห้าบาทสิบบาทมึงก็เอานะขณะเดียวกันม็อบที่เขาเนี่ยประท้วงอยู่เขาทำเนี่ยเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองส่วนพวกมึงเนี่ยทำแค่เพื่อเงินเนี่ยสองร้อยสามร้อยมึงก็มาเผาบ้านเผาเมืองแล้วเนี่ยคุณค่าของมึงกับคุณค่าของบุคคลผู้ซึ่งเขาเนี่ยต่อต้านการนอมินีของทักษิณแซ่อวยมันแตกต่างกันมากลิบลับคุณสมบัติของมึงเนี่ยมันไม่เทียบไม่ได้เลยเท่าขี้ตีนฝ่าตีนของบรรดาพวก เอฟ ซี สลิมต่างๆเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะเขาออกมาเพราะสติปัญญาความรู้ความสามารถเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองและเขาว่าคนรวยๆทั้งนั้นไปรวมตัวกันมึงนึกดูก็แล้วกันนั่งม็อบไปด้วยเฮ่ไปด้วยไล่ทักษิณแซ่อวยตั้งแต่มันเนี่ยนะคะไม่ป่วยจนกระทั่งมันป่วยก็ยังไล่อยู่เลยและไล่นอมินีมันทุกคนทุกคนจนกระทั่งจัดลาดตะสหายตายหาไปหมดแล้วตอนนี้แต่ขณะนั้นก็ยังไล่อยู่เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามตราบใดที่คนชั่วยังครองเมืองและสลิมเขาก็ไปรวมตัวกันแล้วก็ไล่ไล่ไล่ใครจะเหมือนมึงอ่ะอีพวกที่เก็บเบี้ยสามบาทห้าบาทแม่งก็มาม็อบละเผาบ้านเผาเมืองแล้วเผาศาลากลางแล้วพวกมึงอ่ะมันจะมีคุณค่าเทียบกับสลิมได้ยังไงกันล่ะไม่ต้องไปด่าเขาฟังทันไหม สมองอย่างมึงอะสมองหมาปัญญาควายอย่างมึงอะฟังทันไหม ฟังทันหรือเปล่าแหมใส่ลายเสื้อแดงทำไมกูใส่ลายหาพ่อมึงเหรอเออแน่จริงเนี่ยกูใส่ลายตรงไหนมึงไปดูดิเข้าไปในตูบสิเข้าไปตูบสิมึงดูในตูบสิแม่งเผาบ้านเผาเมืองก็มึงเผาศาลากลางก็มึงตรงไหนที่เผาศาลากลางเผาศาลากลางพวกมึงเนี่ยติดคุกไปเจ็ดปีแล้วมีอาจารย์ที่มหาลัยไปนั่งเนี่ยประกันตัวมึงออกมาก็ประกันไม่ได้ด้วยมึงไม่รู้เหรอและแต่ละคนที่เผาศาลากลางส่วนใหญ่ก็เป็นแกนนำเสื้อแดงร้องห่มร้องไห้ผู้ลูกผัวตัวเมียจากกันติดคุกไปหกปีเจ็ดปีแล้วทีนี้เนี่ยทั้งอีลูกทั้งอีพ่อไม่เคยมีใครไปช่วยมึงเลยไม่เห็นหัวมึงเลยมึงเข้าใจยังแล้วก็ไม่ได้มีการส่งทนายไปช่วยพวกมึงด้วยเผาศาลากลางแล้วก็เผาศาลากลางจังหวัดสุรินทร์เผาศาลากลางจังหวัดเอ่อศรีสะเกษเผาศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีมึงจำไม่ได้เหรอใครเขาใส่ร้ายมึงอีควายอีกะโหลกกะลาอีง่าว ก็อีเต้นหรือเปล่าล่ะเผาไปเลยครับพี่น้องผมรับผิดชอบเองไปรวมตัวกันที่ศาลากลางก็โคตรพ่อมึงอ่ะวิดีโอลิงก์มาจากประเทศดูไบกูมอนิเตอร์อยู่อีควาย มีคนบอกว่าเป็นอะไรเนี่ยมึงไม่เคยเห็นคนด่าคนเลยอีควายอีง่าวอีสึงตึง คนมันกำลังมาแซะดร.มัลลิกากูก็เลยลุกขึ้นมาด่ามันอีง่าวเออแหมเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยกูจะเป็นอะไรมันหนักหัวกระบาลโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอนั่งอยู่เฉยๆ เออ นั่งอยู่เฉยๆเวลาคนเขาเขาเขาด่ากันมึงนั่งอยู่เฉยๆแหมถามอยู่ได้ทำเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยกูจะเป็นอะไรก็เรื่องของกูไม่ได้เกี่ยวกับมึง มึงอยากฟังมึงนั่งฟังมึงไม่อยากฟังเอาหูแม่มือสไลด์ก็ออกไปเลยแหม ใส่ร้ายเสื้อแดงทำไมอีห่าก็พวกมึงตอนนี้ถ้าเกิดไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรมที่กำลังทำอยู่พวกมึงจะติดคุกทั้งหมดติดคุกในข้อหากบฏมึงรู้ใส่กะโหลกกะลามึงด้วยแกนนำเสื้อแดงเนี่ยรวมทั้งไอ้พวกเสื้อแดงที่เผาบ้านเผาเมืองคนที่ติดคุกไปแล้วกับคนที่ยังไม่ได้ติดเนี่ยมันมีคดีอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่พัน คนนอกจากนั้นไอ้พวกเสื้อส้มอีกประมาณ สองพัน คนนอกจากนั้นสลิมอีกนิดหน่อยตอนนี้เนี่ยในกฎหมายรัฐสภาเขากำลังทำเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนิรโทษกรรมกันมึงรู้ใส่กะโหลกมึงด้วยมึงจะได้คืบหน้าคืบหลังว่ามึงจะรอดหรือไม่ล่วงมึงจะล่วงหรือมึงจะรอดเข้าใจยังแล้วการทำกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยเขาจะเขี่ยไอ้หนึ่งหนึ่งสองห้ามามาบวกและไอ้พวกที่ทำทุจริตโกงชาติโกงเมืองเอามาอย่ามาเอามาบวกเอาเฉพาะนิรโทษกรรมเฉพาะไอ้ที่ไปนะคะชุมนุมกันเท่านั้นเผาบ้านเผาเมืองเท่านั้นมึงเข้าใจยังแล้วฉะนั้นมึงรู้ไว้ว่าถ้าเกิดผัวมึงอยู่ในที่ชุมนุมแล้วก็ถือเนี่ยจลังก้าถือจลังก้าต่างๆตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตอนปีห้าสามอ่ะนั่นเนี่ยผัวมึงเนี่ยกำลังจะโดนคดีกบฏแล้วเนี่ยจะต้องถูกประหารชีวิตมึงเข้าใจยังเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรมที่กำลังทำกันอยู่ในสภาถ้าเกิดกฎหมายนี้ไม่ผ่านผัวมึงจะโดนตุลิบุยตุลิบุยตุลิบุยตายในคุกเข้าใจยังเวลามึงง่าวเนี่ยมึงอย่าง่าวให้สุดจนเกินไปเพราะถ้าเกิดมึงง่าวมึงสึงตึงจนสุดเกินไปมึงจะเป็นเหมือนอีอึงคึงมึงจะสึงตึงเหมือนอีอึงไข่จนกระทั่งเนี่ยไปเหยียบหัวแม่ตีนตัวเองแล้วก็อันตรธานหายไปจากตำแหน่งแห่งหนที่ตัวเองเนี่ยได้มาโดยตกใส่หัวแม่ตีนเนี่ยมันจะกลายเป็นเนี่ยเห็นไหมเวลามึงง่าวเห็นไหมเออเวลามึงโง่อย่ามาบริหารชาติเวลามึงโง่อย่าเสือกแสดงโชว์ในพื้นที่โซเชียลมีเดียเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมึงไม่เจอมัลลิกามึงก็จะเจอคนอื่นด่า